รถไถแรงแฮง มักแต่เสียงท่อครับ เสียงท่อลั่นแฮง สุดยอดเลย ปัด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 เด้อ โอ้ เสียงท่อแหม ตาออนซอน ตาออนซอนเสียงท่อแฮง ท่อลั่น นาประมาณ 5 ไร่พุ้นเด้อนี่ ที่นา 5-6 ไร่อยู่นี่ ป๊าด พุ้นน่ะ เออ ถ้าเหยียบคักๆ นี่ ตับไตไส้พุงพังเบิดเลยครับ พุ้น เป็นโล บักไกลหนึ่ง มักแต่เสียงท่อครับ ท่อลั่น ลั่นแฮง บอน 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 เด้อ